สุดที่รัก เสียงตบมือต้อนรับ พระเอกในใจท่าน นีโน่สุดที่รักครับ ผลงานล่าสุดเพิ่งผ่านพ้นไปช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ คุ้มเสน่หา วิชาญของแม่แม่มาแล้วจ้า และพระเอกทั้งสองท่านครับน้องเปา และน้องก้าว
ดีค่ะ
ชมการได้รำครับในพม่าลำขวาน แบบฉบับปรมาจารย์หอมหวน พระเอกผู้สร้างสีสันด้านหน้าเวที สร้างความสนุก ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆสถานที่ครับที่สละเวลามีค่ามาชมผลงานการแสดง ติดตามพวกเราได้นะครับตามพระเอกสองเทพบุตรสุดที่รัก นักกระท่อม ชายแดนอินทปัตและกฤษณา กาวดินได้หนีผัว นั่นคือขุนพลเริงชัยมาหลบซ่อนอยู่ที่นี่ โดยมีลูกชายรักชาติ ได้ชุบเลี้ยงตั้งแต่ยังเยาว์เติบโตขึ้นมาเป็นวัยหนุ่ม ฝึกฝีไม้ลายมือไว้เพื่อป้องกัน เราศัตรูที่หมายใจจะเอาชีวิต เฮ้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  เฮ้ หุยฮาโฮ ฮิว พม่าอายจ้ะ ทำขวานหลุดมือเสียแล้วครับพม่า จัดท่าจัดทางจับขวาน เฮ้ เอ้าฮึเอ้าฮึเฮ้ เอาจับขวานขึ้นมาได้แล้วจ้ะ ท่านี้เขาเรียกว่าท่าลองขวานครับว่าขวานคมหรือเปล่า เอ้า เฮ้ยโอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง แม่ ยังไม่คมขวานไม่คมไม่คมครับ ต้องรับขวานซะหน่อย ชักเฮเฮ ลองใหม่ลองใหม่จ้ะ เฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ เยือดไหลเลย
เอาลองดูไหม ก็ลองหน่อยไหม ไม่ลอง พี่บอกแล้วไงเวลาที่พี่สอนเราต้องฝึกเอาไว้รู้เปล่ามานี่มานี่มา มานี่มา
เด็กใหม่ยังอายอยู่นิดนึงลองให้เด็กเก่าก่อนเด็กเก่าก่อน
อะไรอะไรไหนบอกดิทำไม ไม่มีแรง ไม่มีแรงอ่ะดูเพื่อนเอา มาเราดูหน่อยขวา
นี่ต้องคนนี้ครับท่านผู้ชม เฮ้อ
ฝากด้วยนะครับ น้องเปาน้องก้าวนะครับ
เชิญ
เติบโตมากับ พวกเราครอบครัวสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับอันนี้ก็เป็นลูกชายของพี่นายนะครับ อันนี้เป็นลูกชายของน้าโน่นะครับ ยิ้มด้วยเด็กเปายิ้มหน่อย
เฮ้เฮ้เฮ้
เออ
นี่ อ่าอ่า พาม่า
เราโชว์เต้นแรปเดี๋ยวเราโชว์เต้นเต้นแรปเลย
เบรกแดนครับ เฮ้โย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  เอาละครับตอนนี้พม่าลองขวานอีกแล้วเป็นยังไงเข้าไหมเป่าเข้าไหมออกไม่เข้าไม่เข้าต้องรับต้องรับให้ช้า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 
เข้า
เอาลองใหม่ลองใหม่เป็นยังไงปึ๊บเป็นไงเป็นไงเข้ายังโอ้ยังไม่เข้าอีกโอ้โหต้องรับใหม่ เฮ้ย เป็นไง เข้ายังโอ้ยมีโยกมีโยก เอาพอแม่พอมาแบกขวานกลับบ้านแล้วครับ
แบกขวานมานี่เลยแบกขวานมานี่
เสียงปรบมือให้กับพระเอกในใจท่าน นีโน่สุดที่รักน้องอังเปาและน้องก้าวครับ